ชื่อรัตนาจันดำครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านพลานที่นี่ครับ
พี่ชื่อเยาวลักษณ์ศรีวันนะคะ เป็น นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ จากสำนักงานเกษตรอำเภอหางดงนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ผมชุมพลจันทรพงศ์นะครับจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่นะครับ
เริ่มแรกที่ตรงนี้นะคะประมาณพื้นที่อยู่ประมาณ 7 ไร่ เป็นพื้นที่ของแม่หลวงอ้อหรือนางสาวรัตนาจันดำซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนพื้นที่ตรงนี้แม่หลวงอ้อ เขาได้เริ่มดำเนินการของเขาเองอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นว่าเขามีการปลูกไม้ผลก็คือลำไย แล้วก็มี บ่อเลี้ยงปลาซึ่งเป็นบ่อดินขนาดพื้นที่ 1 ไร่ก็คือมีอยู่แล้วและทีนี้ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอหางดงเราก็อยากให้มีเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาจับตรงนี้
มันจะมีจุดเรียนรู้อยู่ 9 จุดนะครับในศูนย์นี้นะครับนะอันดับแรก จากที่เรามีการปลูกลำไยอยู่ที่7 ไร่ครึ่ง พอมันประสบปัญหาเรื่อง ภัยธรรมชาตินะครับเนาะตอนนั้นก็เริ่มหันมา ได้ความรู้กับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเนาะก็มีการ เลี้ยงปลานิลกับปลาทับทิมนะครับในบ่อดิน 2 ในการ เลี้ยง ไก่ไข่อารมณ์ดี 3 ปลูกพืชในโรงเรือนนะครับ 4 ปลูกผักปลอดสารพิษ 5 ปลูกหม่อน 6 ปลูกฝรั่ง กิมจูนะครับ 7 แล้วก็พืชทั่วๆไปที่ผสมผสานที่อยู่ในแปลงอย่างเช่นมะพร้าวส้มโอมะนาวนะครับกล้วยนะครับแล้วก็จะมีโรงเพาะเห็ดอีก1โรงแล้วก็จะมี เซียงดาชะอมนะครับ ก็จะอยู่รวมในแปลงเนี้ยนะครับในเดียวกัน
จริงๆแล้วนะคะในส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นเนาะ30 30 30 10นะคะ ในส่วนของ สัดส่วนตรงนี้ความจริงแล้วเราต้องการทำให้เหมาะสมกับพื้นที่มากกว่าบริบทของพื้นที่ ที่เกษตรกรมีนะคะไม่ต้องเป๊ะตามสูตรนั้นก็ได้นะคะก็คืออย่างของแม่หลวงอ้อตรงนี้นะคะก็คือไม่มีข้าวพื้นที่ปลูกข้าวเนี่ย 30% แต่ตรงนี้ไม่มีพื้นที่ปลูกข้าวเราก็สามารถเอามาปรับใช้ได้อย่างไรก็คือว่าสามารถทำในส่วนของเรื่องของเกษตรผสมผสานนะคะก็อาจจะมีเลี้ยงปลามั่งอาจจะเลี้ยง สัตว์อื่นบ้างเลี้ยงไก่บ้างหรือว่าจะมีพืชผักสวนครัวอันนี้ก็ไปปรับให้เข้ากับพื้นที่ของเกษตรกรอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนที่ว่าที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้เราให้เป็นตัวอย่างนะคะแก่เกษตรกรที่สามารถมาเรียนรู้แล้วแล้วก็เก็บองค์ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถไปปรับใช้ได้กับของตัวเองที่บ้านได้ การเลี้ยงไก่ไข่นะคะที่เรามีการทำอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีลูกค้าแล้วก็สามารถเอากำไรตรงนี้มาหมุนเวียนสามารถเลี้ยงศูนย์ตัวเองได้
ภารกิจของกรมหม่อนไหมนะครับเรามีภารกิจหนึ่งนะครับซึ่งถือเป็นภารกิจหลักนะครับก็ เกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมให้ทางพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ มีอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักนะครับในเรื่องการปลูกหม่อนนะครับ ถ้าเกษตรกรนะครับท่านใดมีความพร้อมนะครับที่จะปลูกหม่อน เลี้ยงไหมแล้วก็ในเรื่องของการทอผ้านะครับทางศูนย์เราก็ มีความยินดีนะครับในเรื่องที่จะเข้ามาถ่ายทอดความรู้นะครับ ทั้งในเรื่องวิชาการแล้วก็ในเรื่องการฝึกการปฏิบัตินะครับรวมถึง การติดตามนะครับการติดตามดูแลนะครับกลุ่มเกษตรกรนะครับรวมถึง ในเรื่องการ หาตลาดนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องการตลาดด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวกับกลุ่มเกษตรกรนะครับแล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของหม่อนไหมนะครับเป็นพืชนะครับคล้ายๆว่าสามารถเป็นดัชนีชี้วัดได้นะครับเพราะว่าสำหรับการเลี้ยงไหมนี่นะครับก็ต้องปลอดสารเคมี 100% นะครับเพราะว่าถ้ามีการใช้สารเคมีนี่นะครับไหมมันจะตาย เนื่องจากเกษตรกรที่นี่นะครับเรามีการปลูกหม่อนผลสดอยู่แล้วนะครับซึ่งหม่อนผลสดที่พวกเราได้เห็นนะครับก็เป็นหม่อนผลสดพันธุ์เชียงใหม่นะครับทีนี้ก็เนื่องจากเกษตรกรมีการปลูกไว้แล้วทางเราก็เลยได้เข้ามาดำเนินการ ในส่วนเพื่อที่จะขยายผลให้ หม่อนได้ดูแลให้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับในเบื้องต้นก็ได้เข้ามาแนะนำในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อให้หม่อนให้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มาให้ความรู้ในเรื่องของการแปรรูปนะครับซึ่ง ในครั้งนั้นเราได้เข้ามาถ่ายทอดนะครับวิชาการในเรื่องของการทำชาใบหม่อนนะครับพร้อมกับทำแยมนะครับแล้วก็ทำน้ำหม่อนพร้อมดื่มด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็การใช้ประโยชน์นะครับจากใบหม่อนนะครับนอกจากที่เราอาจจะนำมาใช้ผลเพื่อรับประทานเป็นผลสดนะครับหรือว่าใช้เพื่อการแปรรูปแล้วนะครับใบหม่อนยังสามารถที่จะนำมาให้เป็นอาหารสัตว์ได้นะครับซึ่งทางศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับเราก็มีการเลี้ยงปลานิลนะครับแล้วก็ปลาทับทิมนะครับซึ่งสามารถที่จะนำใบหม่อนแบบสดๆนี่นะครับนำไป เป็นอาหารให้กับปลาก็ได้นะครับทำให้ ปลามีอัตราการแลกเนื้อที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพดีนะครับ นอกจากนั้นนะครับในการเลี้ยงไก่ไข่นะครับเราก็สามารถที่จะนำใบหม่อนนะครับนำไปผสมกับอาหารนะครับเพื่อ ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับของเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับหม่อนผลที่นี่นะครับเกษตรกรนะครับก็ได้นำไปจำหน่ายนะครับก็เป็นหม่อนในฤดูกาลนะครับซึ่งจะออกในช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาเมษานะครับช่วงนี้นะครับก็เกษตรกรอาจจะได้นำหม่อนผลไปขายในตลาดตามท้องถิ่นนะครับซึ่งปีหนึ่งก็จะมีรายได้ประมาณสัก 2,000 บาทเศษนะครับจาก การจำหน่ายหม่อนผลสดครับผม
การปลูกหม่อนนะครับ เริ่มแรกก็ไม่คิดว่าที่จะปลูกเยอะตอนแรก ก็แค่ทดลองปลูกนะครับเนาะพอว่า พอดีมันมีตลาดแล้วก็ผลตอบรับของลูกค้าอย่างเช่นว่า ปลูกหม่อน การกินผลหม่อนก็เป็นเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ชิ้นหนึ่งที่มีราคาถูกๆซึ่งสามารถ ชาวบ้านสามารถกินได้ซึ่งอันนี้หมายถึงว่าราคานะครับเนาะและการกินผลสด ที่จำหน่ายในชุมชนนะเนาะสมมติว่า เรากระจายแค่กล่อง10 บาทถ้าเฉลี่ยไปกิโลถ้าคิดไปกิโลก็จะอยู่ประมาณกิโลถึง200 บาทก็เหมือนว่ามันก็สร้างรายได้นะครับให้กับในแปลงของที่ใหม่นี้นะครับ ในส่วนแปรรูปนี่คือเราจะทำน้ำหม่อน ถ้าสมมติให้มีเยอะนะครับการถ้ามีการศึกษาดูงานถ้า ในช่วงที่หม่อนเราสุกพอดีนะตรงนั้นเราก็จะมีการทำน้ำหม่อนเลี้ยงนะครับในส่วนของการแปรรูปส่วนในรูปของแยมในรูปของ อย่างอื่น มันจะหมดก่อนเพราะขายผลสดก็ขายดีอยู่แล้วครับไม่ถึงต้องการไปแปรรูปนะครับเนาะ เขามาสนับสนุนในจุดหนึ่งแล้วเขาเป็นจุดประกายให้เราแล้วตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วก็ยืนได้ลำแข้งของตัวเราเองได้นะครับสามารถเดิน โครงการหรือว่าดำเนินการของเราเนี่ยไปได้โดยที่ว่า เขาก็ไม่ต้อง มีการสนับสนุนอะไรเพิ่มมากกว่านี้ใน คือได้รับหมดแล้วจากภาครัฐการสนับสนุนความรู้องค์ความรู้หรือว่าสนับสนุนกล้าพันธุ์หรือว่าสนับสนุนอะไรเงี้ย มันจะมีทั้ง หลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรที่มาให้ความรู้เราในระยะแรกๆนะครับอันนี้คือเราก็ได้รับมาแล้วก็ เราก็ปฏิบัติตามนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเราได้ความรู้เต็มๆนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราที่ว่าเราจะไขว่คว้าอะไรจากภาครัฐเนี่ย ภาครัฐเขาให้อยู่แล้วชงให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเกษตรกรหรือว่าตัวผู้ปฏิบัติเนี่ยจะรับหรือไม่เขามีให้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปโทษภาครัฐเลยโดยที่ว่าภาครัฐไม่ได้ให้ไม่ได้อะไรสนับสนุนน่ะ มันอยู่ที่เกษตรกรน่ะพร้อมหรือยัง คุณมีความกระตือรือร้นไหมที่คุณจะเข้าไปลงทำอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เปลี่ยนแนวคิดเนาะของตัวเกษตรกรน่ะ